Нахуй уебали мы нахуй,
คลังอาวุธที่
запустили нахуй.
67 ของกองทัพรัสเซียในภูมิภาคเบรียงส์
Ну да.
ประเทศรัสเซียเกิดการระเบิด ไฟยังคงลุกลามในพื้นที่คลังน้ำมันในเฟโอโดเซียแหลมไครเมียต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 9 ตุลาคม 2024 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนและแหล่งข่าวช่อง 5 ของยูเครนได้มีการรายงานตามการรายงานจากชาวบ้านในท้องถิ่นภูมิภาคเบรียงส์ประเทศรัสเซียว่า ภายในพื้นที่คลังอาวุธที่ 67 ของกองทัพรัสเซีย มีการระเบิดเกิดขึ้นภายในคลังอาวุธดังกล่าว มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงเช้ามืดของวันนี้ครับ 9 ตุลาคม 2024 ชาวบ้านในท้องถิ่นได้ยินเสียงอย่างชัดเจน รวมทั้งสามารถมองเห็นแสงสว่างที่เป็นคล้ายๆกับไฟลุกวูบวาบภายในพื้นที่คลังอาวุธดังกล่าว ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าคลังอาวุธของกองทัพรัสเซียที่ 67 แห่งนี้ ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองคาราเชฟ ภูมิภาคเบรียงส์ประเทศรัสเซียครับ แหล่งข่าวของยูเครนคาดว่ามีความเป็นไปได้ที่ยูเครนจะเข้าทำการโจมตีคลังอาวุธดังกล่าว แต่ก็ยังไม่มีการรายงานยืนยันครับว่า ยูเครนได้เข้าทำการโจมตีคลังอาวุธแห่งนี้ของกองทัพรัสเซียหรือไม่ แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาคลังอาวุธหลายแห่งของกองทัพรัสเซียมักจะถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่ หลายคลังครับ และได้สร้างความเสียหายและสามารถลดขีดความสามารถของกองทัพรัสเซียในการโจมตียูเครนได้ คลังอาวุธที่ 67 ในเมืองคาราเชฟนั้นเป็นคลังอาวุธที่ใช้สำหรับเก็บมิสไซล์ เป็นคลังอาวุธที่ใช้สำหรับเก็บกระสุนปืนใหญ่ เป็นคลังขนาดใหญ่ครับ ชาวบ้านในท้องถิ่นหลังจากที่ได้ยินเสียงระเบิดเกิดขึ้น จึงได้พากันบันทึกคลิปภาพเหตุการณ์ต่างๆเอาไว้ครับ พื้นที่ที่มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นพร้อมกับแสงสว่างวูบวาบนั้น มันเกิดขึ้นภายในคลังอาวุธที่ 67 ของกองทัพรัสเซีย สำหรับแอดมินก็คิดว่ามีความเป็นไปได้ที่ยูเครนจะเข้าทำการโจมตีคลังอาวุธดังกล่าวครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเป้าหมายที่ยูเครนกำลังดำเนินการนั่นก็คือการลดขีดความสามารถของกองทัพรัสเซีย และจากการที่ยูเครนได้เข้าทำการโจมตีคลังน้ำมันของกองทัพรัสเซีย ในพื้นที่เมืองเฟโอโดเซียแหลมไครเมีย พื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซียในวันที่ 7 ตุลาคม 2024 ที่ผ่านมานั้น ยูเครนเข้าทำการโจมตีคลังน้ำมันแห่งนี้ในวันที่ 7 ตุลาคม 2024 ในวันที่ 8 ตุลาคม 2024 ในช่วงเวลาตอนเย็นๆครับ ก็มีรายงานว่า เกิดการระเบิดต่อเนื่อง ในพื้นที่คลังน้ำมันดังกล่าว มีไฟลุกไหม้ถังน้ำมันขนาดใหญ่หลายถังภายในคลังน้ำมันเฟโอโดเซีย แหล่งข่าวในท้องถิ่นแหลมไครเมียได้เปิดเผยคลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเย็นครับ มีกลุ่มควันสีดำสีเทาพวยพุ่งขึ้นมาบนท้องฟ้า และมีเปลวไฟ ที่กำลังลุกไหม้ภายในคลังน้ำมันดังกล่าว การโจมตีในครั้งนี้ไม่ได้เป็นการโจมตีเพียงแค่คลังน้ำมันเท่านั้นครับ ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารยูเครนได้รายงานว่าท่าเรือที่มีการ จ่ายน้ำมันก็ถูกโจมตีด้วย ไฟยังคงลุกไหม้ภายในคลังน้ำมันดังกล่าว วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วครับ Radio Svoboda ได้เปิดเผยภาพถ่ายดาวเทียม ทั้งจากนาซาและภาพถ่ายดาวเทียมของสหรัฐอเมริกา เปิดเผยเห็นถึงกลุ่มควันที่พวยพุ่งขึ้นมาบนท้องฟ้า นี่เป็นภาพถ่ายดาวเทียมเมื่อวานนี้ครับ 8 ตุลาคม 2024 และภาพถ่ายดาวเทียมจากนาซานั้น ก็ทำให้สังเกตเห็นว่า มีพื้นที่ ที่บ่งบอกว่ามีพลังงานความร้อนเกิดขึ้น เป็นการรายงานสภาพไฟไหม้ในพื้นที่ผิวโลกครับ ดาวเทียมชนิดนี้ก็จะรายงานพลังงานความร้อนเป็นพิเศษว่ามีพลังงานความร้อนเกิดขึ้นตรงไหนบ้างเป็นพิเศษ เป็นการรายงานพื้นที่ไฟไหม้ ตรงวงกลมที่ได้ระบุว่าเป็นจุดจ่ายน้ำมันท่าเรือ ตรงนั้นครับก็เป็นจุดที่แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่ายูเครนเข้าทำการโจมตีตรงนั้นด้วย ส่วนบริเวณพื้นที่คลังน้ำมันก็จะมีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเกิดไฟไหม้ค่อนข้างที่จะกว้างครับ และด้านบนของคลังน้ำมันก็มีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่ามีไฟไหม้ด้วย รู้สึกว่าจะเป็นทุ่งโล่งๆ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ ตามการรายงานได้ระบุว่าเพลิงได้ลุกลามกินพื้นที่รอบๆภายใน คลังน้ำมันดังกล่าว มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นได้มีคำสั่งให้อพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่ไปก่อน เนื่องจากว่ามีกลิ่นควันที่เกิดจากการเผาไหม้ของน้ำมัน ได้ฟุ้งกระจายไปในพื้นที่รอบๆ และในเช้ามืดของวันนี้ 9 ตุลาคม 2024 เวลาประมาณตี 4 ลมได้เปลี่ยนทิศได้พัดพาเอากลุ่มควันที่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านั้น พัดลงไปในทิศทางทะเลดำ และกลุ่มควันก็ลอยไปไกลถึง 54 กิโลเมตรแล้ว นี่เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับ 8 ตุลาคม 2024 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า ยูเครนได้เข้าทำการโจมตีซ้ำภายในคลังน้ำมันดังกล่าวครับ มีน้ำมันที่เก็บไว้ภายในคลังน้ำมันดังกล่าวมากกว่า 200,000 ลูกบาศก์เมตร ไฟได้ลุกลามกินพื้นที่ภายในคลังน้ำมันมากกว่า 2,500 ตารางเมตรแล้ว คลังน้ำมันแห่งนี้รัสเซียใช้สำหรับกองทัพรัสเซียด้วยครับ รวมทั้งมีการจำหน่ายส่งออกน้ำมันด้วย เซอร์เกย์ บรัตจักเจ้าหน้าที่ของยูเครน ได้ ให้สัมภาษณ์กับแหล่งข่าวของยูเครนได้บอกว่า นอกจากความเสียหายที่เกิดขึ้นกับคลังน้ำมันรวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในด้านปิโตรเลียมของรัสเซียแล้ว รัชชักให้สังเกตว่า กองกำลังป้องกันประเทศยูเครน ได้แสดงให้เห็นว่ายูเครนสามารถเข้าทำการโจมตีพื้นที่เหล่านี้ และระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียนั้นดูเหมือนว่า ไม่ได้แสดงศักยภาพให้เห็นเลยว่า มันจะทำงาน สิ่งนี้ก็อาจจะชี้ให้เห็นว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียนั้นถูกทำลายไปแล้ว สำหรับแอดมินคิดว่าก็มีความเป็นไปได้ครับที่ยูเครนจะวางแผนเข้าโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียก่อน รัสเซียก็คงมีการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานเพื่อป้องกันคลังน้ำมันดังกล่าว เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมารัสเซียก็ทราบดีว่ายูเครน มีขีดความสามารถในการเข้าโจมตีพื้นที่สำคัญทางทหารของรัสเซีย ในพื้นที่ยึดครองชั่วคราวแหลมไครเมียอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา ดังนั้นรัสเซียก็คงจะต้องมีการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศเพื่อป้องกันคลังน้ำมันดังกล่าวครับ ยิ่งถ้าเป็นคลังน้ำมันที่ใช้สำหรับกองทัพและเป็นคลังน้ำมันที่ใช้สำหรับจำหน่ายส่งออก รัสเซียก็ยิ่งจะต้องมีการป้องกันอย่างแน่นหนาครับ แต่ว่าในครั้งนี้ยูเครนสามารถเข้าทำการโจมตีได้ มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่สามารถพอจะคาดเดาได้ครับว่า ยูเครนอาจจะเข้าโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียก่อน หลังจากนั้น ยูเครนจึงได้เข้าทำการโจมตีคลังน้ำมัน โจมตีจุดจ่ายน้ำมันบริเวณท่าเรือในเฟโอโดเซีย อีก 3 วันจะมีการประชุมรามสเตน ยูเครนจะประชุมร่วมกับพันธมิตรสำหรับการหารือร่วมกันว่า ยูเครนจะได้รับอนุมัติ ให้ใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลจากประเทศพันธมิตรโจมตีพื้นที่เป้าหมายทางทหารที่ลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียหรือไม่หรือว่าจะมีแนวทางอย่างไร ดังนั้นในวันที่ 12 ตุลาคม 2024 นี้ จะมีการประชุมรัมสเตนครับ แต่นั้นยูเครนจะได้รับคำตอบว่า จะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ จะช่วยยูเครนในการปกป้องอธิปไตยและดินแดนของตนอย่างไร ก็ต้องรอฟังกันต่อไปครับ แต่ว่าตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ในปัจจุบันนี้รัสเซียยังคงโจมตีเข้าใส่ยูเครนโดยการใช้โดรนคามิกาเซ่รวมทั้งมิสไซล์ โดยการโจมตีออกมาจากดินแดนของรัสเซียครับ รวมทั้งโจมตีออกมาจากพื้นที่ยึดครองชั่วคราวเข้าใส่ยูเครน เข้าใส่ โครงสร้างพื้นฐานต่างๆของยูเครนเข้าใส่บ้านเข้าใส่ที่พักอาศัยเข้าใส่ท่าเรือสินค้าของยูเครน เมื่อวันก่อนก็มีรายงานว่ากองทัพรัสเซียโจมตีเรือสินค้าในโคโนมอสจังหวัดโอเดสซาของยูเครนทำให้มีคนงานที่เป็นชาวยูเครนเสียชีวิตและคนงานที่เป็นชาวต่างชาติอื่นๆ ได้รับบาดเจ็บไปหลายคนครับมีการโจมตีเรือสินค้า2ลำด้วยกัน เป็นการโจมตีในขณะที่เรือจอดอยู่ที่ท่าเรือครับ เรือขนส่งข้าวโพดก็ถูกโจมตี สิ่งที่ยูเครนกำลังรอคอยนั่นก็คือการอนุมัติให้ใช้อาวุธขีปนาวุธพิสัยไกล เข้าโจมตีสกัดกั้น รัสเซียลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียครับ การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป สวัสดีครับ